หรือว่าสามใน เพราะว่าเอาไส้นี่อย่างว่าเขาดี มันออกมาเป็นอัน ไงออกมาเป็นอันนี้เลยเหรอวะ
อืม
เออ เพราะว่าที่ดินมันเรียกขึ้นขึ้นมาแล้วฮากมันมุ่นแล้วมันแตกมันบ่ได้เลยเที่ยว
เอามาว่านแล้วนะนำอันนะฮะ
เอานี่เทเซ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่ มันตายแล้วนี่
มาน้อยๆอยู่
<coughs> เทเซนี่นะ แล้วเอาไปเทสกุลมะพร้าวตายแล้ว ฮาก จะเอาห้าอย่างมาเกิดความบไดมีเหรอนะ ดินอันเนี้ยมันต้องผสมขี้ดิน ดินมันเค็มก้ายแกบดำ
น้ำมันทึกนองมึงเบิดละฮะ
ข้าวหัว
บอกกับตื้อเป็นตาแพงอีเป่าน่าจะไปแย่งอย่างเงี้ย อีเป่ามันปลอมแท้เด้
อย่าหาทำ
โอ้เบล เบล
หึ
เบิ่งแหน่เสื้อพันขาบอกปือมันอะ <coughs>
<laughs>
เฮ้ยเมื่อกี้ดินใช่น้ำ
ผู้
เบล
ผู้เออมีมันเกิดเลยได้
น้ำดินใช่
ฮะ
โอ้มันสั่งว่าอยู่เลิกแค่ผังอยู่ใต้พุ่นบนน่ะนี่
โบ มันลงไป
เอาไปเอาไปเทนะเอาไปเท
น้ำหนัก
เอาไปเทผู้ผู้ผู้
ใส่นี่เลยบ่
เออเอาลงซะนี่เลย
เออเออ เอาไปกำใส่อันว่านทางอัน เบาะหน้านี่นะนี่
ตื่นเต้นอย่างวะ
นี่เอาไปกำว่านใส่อันนั้นนั่นนี่
โอ้โห เฮ้ยมันเกิดเสยเราทำได้ยังไง
ก็ไปว่านใส่หัว
ถึงว่าเป็นอย่างมันจังบ่ออกอย่างเทื่อมันอยู่เลิก
มันอยู่ลึก
โอ้
อุ้ย
ปูแม่
อืม
ประปันทั่วงอก
เป็นน้อยดู
โอ้โหกล้องคือโฟกัสเลย
เอาให้เราเบลเอากองให้เรา
บอนี่นะพวดดินเช่นนี้นี่นี่นี่ข้างอันต้นอันนี้นี่
มันทั่วงอกเลยหึ
เดี๋ยว พวนดินพวนแช่นะฮ่าฮ่าฮ่า
ใช่ตัวเลย
ผู้เอาเสียบหันคุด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 เอาอันนี้ไปว่านลงแล้วหดน้ำใส่ให้มันขึ้นต้นมักอันนี้เลย
ต้นไม้ยัง
ต้นมักนาวนี่
ข้างต้นมะนาวนี่ระว่าง
เออ
ระหว่างต้นมะนาวกับอัน
โกมักนาวนี่ เงาโกมักนาวเลย ให้มันเป็นเครือให้มันไต่ขึ้นมาเลย
เออเออ ปลูกอัน
อันใต้ดีกว่า
อีหยังวะ
เก้าสิบ
มักแตงใจเบิ่ง
เออสิบ ไปแม่นสิบเอ็ดสิบสอง
ชิบอย่าไปเบิ่งหลายเบิ่งแค่นี้ <laughs> ลูกน้องซัพพอร์ตค่ะ <laughs> มันนอนเฝ้า มากบดินซอยนะไอ้ซิน จะรู้ไหมน่ะ
แม่ปลูกปลูกปลูกกับเขา
สิบแปดสิบ
เขาปลูกหางูเดี๋ยว
เก้า
เดี๋ยว ผักกับดอกไม้นี่ ผักกับดอกไม้นี่ค่อยมัน เพราะมันไม่มีแม่
ก็สร้างแล้วไม่เอาขี้หินแห่มาใส่เอง
บ่แม่นอยู่นี่มันมีขี้แห่ก็แม่ปลูกดอกไม้อยู่เลยค่ะ
ฮะก็มันบ่มีหยังมาโฮมใส่
ผ้ายางบ่มีนะวิว
เอามาคุมหญ้าก่อนหาจังว่าสิปลูก
ผ้ายางมาคุมหญ้าจังไม่พูดหญ้า
ไปซื้อมาแล้วไหม
ซื้อแพงยังมันจะมีผ้ายาง
เอามาคุมแล้วไหม
คุมเลย
แล้วเอาขี้ดินถมทางหน้ามันจะน้อยยัง พอแล้วนะ
เอาเกลือเอาเกลือมาพ่นเอาเกลือมาพ่นแล้วก็เอาอัน
ซื้อแต่แอลอีกแล้วเว้ย
อันนี้ห้องเลย ลูกผักบงตัวนี้
พอละ
พอแล้วพอแล้ว
กบยังไงคะ
เดี๋ยวพี่มาเอาขี้ดินผีกบเนี่ย ขี้ดินอันนี้มันยังบ่ผสมปุ๋ยเลย
เอาใช้อีก
ไอ้ซิน มึงมาซ้อนหรือมึงมานอนเนี่ย
เอาละบ่มีงามแรงหาเพียงใดละหาลองหาเที่ยว ไปแล้วอยู่เตอมาเดียวสาวเดียวก็มาองฉันสาวเดียวมันแรงกับฉัน
<laughs> เอา
ต้องจักเขาจะพันเข้ามาเขาเท่งเด็ก เขาซื้อพันเข้ามา พันเข้าเกาหลี
ขันเชลข้าง บ่ตายข้าว
อยู่กับมันเลิกไหนไม่เอา
บ่ตายข้าวนั่นละบ่
เอาออกแล้วสันมึงอยู่เลิกนะ
โมเมนต์มูโซ่จุดห้าไหน แม่บอกให้นางว่าเมื่อวานผมคืนนี้
บอกเราตอนไหนล่ะ
น้ำเขาพูดให้มึง มีน้ำมันว่านซะเลยได้
ก็หอยไงล่ะบอยหอย
เออ
กลางห้างไงจับขึ้นมานับสองสามเมตร
โอ้ย
ห่วย